ซึ่งการจัดงานที่คัดเลือกหมู่บ้านของผมก็คือหมู่บ้านของผมนี้นะครับ เป็นหมู่บ้านกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ หลายเชื้อชาติที่เรามาอยู่รวมกันด้วยความรักสมัครสมานสามัคคีนะครับ ดังเช่นข้าวต้มนะครับ ทำไมต้องมัดรวมกันเป็นสามมัด ก็คือแสดงถึงการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ด้วยความหนักแน่นความสามัคคีครับ คือมีหลายชาติพันธุ์ก็จริง แต่ความแตกแยก ความเห็นแก่ตัวหรือว่าความไม่ช่วยเหลือกันไม่มีเลยนะครับ คือไม่ว่าประเพณีไทยใหญ่กะเหรี่ยงแดงทางคริสต์เราจะช่วยกันทุกศาสนาแล้วก็ทุกประเพณีนะครับ
บ้านมะยมเรานะคะที่เป็นไฮไลท์สำคัญเลยก็คือจะเป็นครกหีบน้ำมันงาโบราณนะคะ ซึ่งเราจะหาดูได้เพียงที่นี่ที่เดียวนะคะ เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ สามารถที่จะมาเที่ยวชมได้ อันนี้จะเป็นกระบวนการหีบน้ำมันงาแบบโบราณนะคะป้ามะยมเองนะคะ จะเป็นรุ่นที่ 4 นะคะ ที่มาสืบทอดภูมิปัญญานี้นะคะ
ซึ่งถ้าหากว่าเส้นทางเนี้ยจะกลับให้มาคืนชีพใหม่ คิดว่าน่าจะโชว์เรื่องชนเผ่ากะเหรี่ยงแดง นะครับกะเหรี่ยงแดงนี่เป็นกะเหรี่ยง ชาติพันธุ์ที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเมื่อ ดูการแสดงโชว์เมื่อเช้าเนี่ยค่อนข้างจะอลังการนะครับ ถ้าหากว่ามีชุมชนนี้เข้าไปเพิ่มเติมที่ในหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวปุ๊บแล้วเราประชาสัมพันธ์ออกไปว่าเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงแดงแทนบ้านกะเหรี่ยงคอยาวนะครับ ก็จะทำให้คนให้สนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ระหว่างทางนะครับที่นี่คือบ้านมะยม บ้านมะยมเนี่ยจะเป็นร้านอาหารเล็กๆนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือหีบน้ำมันงาโบราณนะครับ ซึ่งน้ำมันงาก็รู้สรรพคุณอยู่แล้วนะครับ ว่ามีสรรพคุณอะไรเรื่องสุขภาพ แล้วก็ที่นี่ก็มีหีบเย็นด้วยนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติมาก นะครับ ก่อนที่จะถึงบ้านสบสอย นะครับ ก็จะมีสะพานแขวน ซึ่ง เริ่มลกล้างไปแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวก็พยายามผลักดันสะพานแขวนเนี่ย ให้ปรับปรุงและบูรณะใหม่นะครับ ให้เป็นสะพานซึ่งกำลังเสนอว่าให้ปูกระจก ปูกระจกนะครับที่บนสะพานแขวน ซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวมาเนี่ยตื่นตาตื่นใจในการเดินชม แม่น้ำปายนักท่องเที่ยวที่มานี่ก็จะ เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่สามารถให้นักท่องเที่ยวไปชมได้นะครับ